สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับทางเพจร้าน Engine Part เราเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทาง Facebook หนึ่งเฟืองท้ายและกับเฟืองท้ายเต้นนะครับ รถวันนี้นะครับที่เราเอามาให้ชมเป็นตัวอย่างกันก็จะเป็นรถตู้ คอมมูเตอร์เครื่อง 2.5 นะครับ เดิมทีรถคันนี้มีปัญหาเรื่องเฟืองท้ายหอนนะครับ แล้วก็เจ้าของรถเขาอยากได้รอบเครื่องที่มันต่ำลงกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเวลาเดินทางไกลรอบจะได้ไม่สูงครับ เราก็เลยจัดเป็นอัตราทด 1143 นะครับ รอบจะอยู่ที่ 3.9 นะครับ ซึ่งของเดิมเป็น 3.1 แล้วก็ความเสียหายเฟืองค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เนี่ยนะครับ จากที่เราดูตามภาพนะครับ เกิดจากสาเหตุร่วงโรยไปตามอายุงานแล้วก็ไม่ได้ค่อยได้เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายเท่าไหร่นะครับ ลูกนี้วิ่งไปล้านโลนะครับโตโยต้าแน่นอนมากครับ เดี๋ยวได้ผลยังไง เดี๋ยวเราไปลองขับกันดูนะครับ ครับผม
มันหายไปแล้ว
ไม่มีสักอย่างเลย
มันหายไปแล้ว
งงงงไม่มีเลยอะ
เงียบปิดปกติ
มันต้องควรจะเป็นอย่างนี้พี่ปกติ
ปกติ
เนี่ยเวลาเดินเนี้ยมันเนื้อมันเดินลึกเลย
เกินไม่ได้
เนี่ยเห็นไหมเวลามันขึ้นมันหิ้วมีเนื้อฮะของเก่ามันขึ้นแห้งๆขึ้นวืดวืดเนี่ยมันไม่มีแรงหิ้วเนี่ย feel เหมือนเกียร์ห้าของเก่าเลย แต่เราเพิ่งเกียร์สี่เองเนี่ยเกียร์คู่เกียร์ห้าก็ไม่ต้องอะไรผมว่า ไม่รู้นะอันนี้รสนิยมผมนะ
ครับ
ถ้าพี่อยากไปต่อก็เนี่ยแค่นี้มันก็ดึงไม่ยาวแล้วนะแค่เร่งถ้าไม่ต้องเติมเลย เนี่ยเวลาเชนเกียร์ก็จะไม่กระตุก
อืม
แค่นี้ก็เหลือๆละ ถ้า37ละอืดแน่ดูละ
เกียร์ห้าทำได้เลยใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
เกียร์ห้าเราทำได้เลยใช่ไหม
ทำได้เลยคือหมายถึงว่า
ไม่มีผลใช่ไหมครับ น่าจะดีไหลกว่าเก่า
เป็นผมแค่นี้ก็พอแล้วนะ
อ่ะ
สับแล้วผมว่าใส่เกียร์ห้าต่ำๆสับแล้วมันห้อยอะพี่
อืม
เนี่ย นี่มันก็ โอเคนะ แล้วน้ำมันตรงระหว่างหัวหมูเกียร์น่าจะเป็นน้ำมันเครื่องนะมันรั่วอยู่อะ
อืม
เนี่ย พี่รู้วง ตั้งแต่เสียงเครื่องเงียบขึ้นเยอะเลยนะ ของเก่ามันจะอู้อู้แถวตรงเนี้ย
กล้องไปหมด
เนี่ยเสียงเฟืองท้ายไม่มีสักแอะเลย
ครับ
ของเก่าเติมทีนี้งอกงอกเนี่ย
ได้ครับ ตามเครื่องเลย
เนี่ยนะเดินแบบ
ลึก
ลึก สับกลับเลย นี่พี่ เนี่ย ที่ดูบูทเลยบูทถ้าไม่ติดเลย
ไม่ติด
เนี่ยคือคันเร่งถ้าไม่ต้องใช้รถมันก็ไปของมันแบบ เนี่ยจุ่มมาจุ่มก็มาค่อยๆมา
ค่อยเจอ
ถ้าอย่างเงี้ยประหยัด ยกแล้วรถมันไม่เบรกไง ของเก่ายกปุ๊บรถมันดึงเลย เจอตะเข็บถนนไม่ได้เลย มันจะวอกแวกอย่างเดียวเลย
บ่ายนี้มีคิวอีกไหมพี่
ไม่มีแล้วพี่
ไม่มีครับ
บ่ายก็เตรียมประกอบของส่งลูกค้าต่างจังหวัดละ
อ๋อ อันนี้ค่าส่งเท่าไหร่นะเนี่ย
ถ้าส่งปกติก็ถ้าเฟืองท้ายลูกหนึ่งก็อยู่ประมาณ400ครับ
อืม
ถ้าแบบวันหลัง
ตามน้ำหนัก
ขับมันหนักเพราะว่าวันหลังถ้าเกิดพี่แบบ โอเคเราได้รู้จักกันแล้วไงพี่ใช่ไหมวันหลังแบบถ้าพี่ขี้เกียจวิ่งมาเงี้ย จะให้ผมส่งไปให้อย่างเงี้ย พี่ก็โอนตังมาพี่ก็ส่งที่อยู่มาผมก็
อืม
ส่งไปให้พี่ก็จ้างช่างแถวบ้านถอดใส่ได้เลย
เพราะว่า เพราะว่าถ้าผมมันกวนไม่เสร็จไงถ้าเกิดว่าเอากลับไปแล้วจะให้ส่งมาทีแรกอะ
ครับ ครับ
คือแบบเดี๋ยวมันช้า
มันช้า
วิ่งมาดีกว่าแค่นี้เอง
เออ สระบุรีก็ไม่ไกลถ้ารถไม่ขับถ้ารถไม่ติดขับแป๊บเดียวแหละ
ครับ วิ่งมาชั่วโมง
ครับ
เสียตังค์จบเรื่องเงียบ <laughs> ปัญหาเงียบ
ไม่แล้วก็เคลียร์คัดมันเลยไงพี่โละเลย
ครับ
เพราะถ้าตีเป็นชิ้น ราคามันท่วมพี่
โอกาสยกอยู่แล้วล่ะมา
ครับ
ไหนก็มาแล้ว
โอเคจบงาน เรียบร้อย